นี่คือยายของหนู ชีวิตหนูมียายอยู่เคียงข้างมาโดยตลอด ยายใจดีและรักหนูมาก ยายชอบดูรำ หนูจึงเริ่มเรียนรำตั้งแต่เล็ก เวลาว่างหนูมักเข้าไปรำให้ยายดู แต่ที่ยายชอบที่สุดคือรำฉุยฉายพราหมณ์ แม้จะยากแต่หนูก็พยายามฝึก จนรำได้ตั้งแต่อายุหกขวบ หนูรำฉุยฉายพราหมณ์ครั้งแรกในวันเกิดยาย ใครๆก็ชมว่าหนูเก่ง แต่นั่นไม่ได้ทำให้หนูดีใจเท่ากับรอยยิ้มแห่งความภูมิใจที่ยายยิ้มให้หนู ซึ่งหนูจำได้จนทุกวันนี้ สี่ปีผ่านไปหนูได้รำเพลงนี้ให้ยายดูอีกครั้ง ครั้งนี้ยายนอนดูหนูอยู่ท่ามกลางดอกไม้ และยิ้มให้หนูผ่านรูปถ่าย รอยยิ้มยายยังคงอบอุ่นเหมือนเดิม หนูคงรำให้ยายดูเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะจากนี้ยายจะไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ การได้เกิดเป็นหลานยาย ถือเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตหนู หนูอยากบอกยายว่าหนูรักยายมากค่ะ